สวัสดีค่ะ วันนี้ฮอลลี่จะมาทำ how to แต่งหน้าคลีนคลีนนะคะ พร้อมงานผิวปกปิดแต่ดูไม่หนา ให้สวยเกาหลีสุดๆ แล้วก็ใช้เมคอัพแบรนด์ไทยด้วย ถูกและดีเริ่มเลย ขั้นตอนแรกจะเป็นการลงกันแดดนะคะ ฮอลลี่ใช้ Merrezca Skin Refreshing ยู วี Essence เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวกนะคะ กันแดดตัวเนี้ยเบาสบายผิวมากใช้แล้วผิวใสสุดๆเลย ขั้นตอนถัดไปมาปรับสีผิวกับ Merrezca ซี ซี Primer ค่ะ ตัวนี้นะคะจะปรับให้ผิวเนียนใส คนเป็นสิวใช้ได้ อันนี้ใช้ครึ่งหน้าก็สวยว้าวแล้วนะคะ นอกจากจะปรับสีผิวยังช่วยให้แต่งหน้าติดทนขึ้นด้วยนะ ปกปิดคุมมันกันน้ำด้วย สเต็ปถัดมานะคะ เพื่อผิวเกาหลีเกาใจขั้นสุด เราจะใช้ Merrezca Dewy Skin Makeup Base นะคะ ตัวนี้แหละความลับผิวฉ่ำน้ำแบบเกาหลีนะคะ เป็น base ก่อนแต่งหน้า โฟร์ in วัน ทั้งบำรุงกันแดด primer รองพื้น เบอร์ผิวสุดๆเลยค่ะ วันสบายๆของฮอลลี่นะคะ ใช้ สาม ตัวนี้ก็คือปังแล้ว แต่ว่าเราจะไปต่อแบบผิวสวยขั้นสุดด้วย Merrezca Skin Up Liquid Foundation ค่ะ เป็นรองพื้นเนื้อน้ำเบาสบายผิวปกปิดแบบไม่ง้อคอนซีลเลอร์ ที่สำคัญไม่ drop ติดทนนานทั้งวันนะคะ ตัวเนี้ยผิวที่ได้นะคะก็จะสวยเป๊ะปังมากๆ เรียกว่า perfect skin ของจริงเลยค่ะ คิ้วโลนมากนะคะ ตอนนี้มาเขียนคิ้วกันด้วย Merrezca Perfect Eyebrow Pencil and Mascara ค่ะ ฮอลลี่ใช้เป็นสี Deep Brown นะคะ ตัวนี้จะมีทั้งดินสอเขียนคิ้วแล้วก็มาสคาร่าในตัว ดินสอเขียนคิ้วเนี่ยหัวเล็กเขียนง่ายแล้วก็เขียนลื่นมากนะคะ เขียนเสร็จหนึ่งข้างแล้วนะคะ เลิศมาก แล้วก็ใช้อีกฝั่งในการปัดมาสคาร่าคิ้วนะคะ ปิ้งเสกคิ้วอีกข้างแล้วค่ะ คิ้วคือมงกุฎของหน้าจริงๆ คิ้วสวยแล้วนะคะ ตาก็ต้องปังด้วย Merrezca Pro Eyeshadow Palette สี City Girl ค่ะ ตัวนี้มีทั้งเนื้อ matte เนื้อ shimmer glitter นะคะ pigment แน่นสุดๆ สีเกาหลีมาก ฮอลลี่จะเริ่มลงจากสีอ่อนสุดให้ทั่วทั้งเปลือกตา ตาบนแล้วก็ตาล่างนะคะ จากนั้นใช้เนื้อ matte สีเข้มนะคะ มาเกลี่ยบริเวณหางตา แล้วก็ top ด้วย glitter ไปเลย สวยมากอะแม่ palette นี้นะคะจะใช้ everyday look หรือว่าไปทำงานไปออกงานก็ได้หมดเลย เงียบๆดัดขนตาปัดมาสคาร่ากันค่ะ ฮอลลี่จะใช้มาสคาร่าของที่ปัดขนคิ้วนั่นแหละ มางัดขนตาเด้งสวยนะคะ หัวแปรงเขาเล็กซอกซอนง่ายมากนะคะ อันนี้ก็คือเสกครบสองข้างแล้วนะคะ เด้งจริงอะไรจริงชอบอะพี่สาวแท่งนี้คุ้มมาก I love งานแก้มงานปากใช้ Merrezca Glow Ink Color Lip Tint ค่ะ ตัวเนี้ยติดทนสีสวยชัดมาก ฮอลลี่ใช้เบอร์ ศูนย์สาม Tiger Lily นะคะ สีออกอมส้มๆ แดงๆนะคะ ทาแก้มน่ารักมาก แล้วก็ทาทั่วปากด้วยเบอร์ ศูนย์ห้า Aurora Red นะคะ แล้วแอบเติมสีส้ม ศูนย์สาม Tiger Lily ด้านใน สีที่ออกมาคือสวยแบบน่ารักมาก เอาผิวออกมาโดนแดดให้ดูนะคะ สวยฉ่ำปังไม่ไหว ฮอลลี่แอบไปว่ายน้ำมาด้วย เมคอัพติดทนดีสุดๆ อย่าลืมลองแต่งตามกันนะคะ เมคอัพสวยปังถูกและดีมีอยู่จริง